พระยาน้อยยกกองทัพขึ้นเมืองพะโค ครั้นพระยาน้อยจัดการบ้านเมืองเสร็จแล้ว พอได้สุภฤกษ์พิชัยมงคล พระยาน้อยก็เสด็จขึ้นทรงพระคชาธาน พลายประกายมาศ ให้ลั่นค้องโบกธง รีพลโห่สามรา ญาตราทัพบกทัพเรือ พร้อมกันขึ้นไปยังพะโค มาถึงตำบลวัดสิงหคุต ห่างเมืองพะโค หนึ่งร้อยห้าสิบเส้นก็ให้ตั้งกองทัพไว้ ฝ่ายพ่อมอญซึ่งเป็นแม่ทัพเรือ ก็จัดกองเรือตั้งเป็นค่ายคูประตูเข้าออก ตามขบวนพิชัยสงคราม แต่งเรือลาดตระเวนคอยจับผู้คนแปลกปลอมไปมา สั่งนายทัพนายกองที่ไว้ใจได้ ให้อยู่ตรวจตรารักษาทัพ ส่วนตัวพาทหารคนสนิทไปเฝ้าพระยาน้อยณทัพบกเพื่อฟังกิจราชการ พระยาน้อยตรัสปรึกษากับพ่อมอญและมังกันจีว่า บัดนี้พระราชบิดาเราทรงพระประชวรหนักยังมิได้สวรรคต ถ้าจะยกเข้าตีเมืองก็เหมือนกับเราเป็นกบฏชิงสมบัติพระราชบิดา เป็นคนอกตัญญู คนทั้งปวงจะเข้าระหา จำจะตั้งมั่นไว้ดูท่วงทีมหาเทวีกับสมิงมราหูว่าเขาจะคิดอ่านประการใด พ่อมอญและมังกันจีก็เห็นชอบด้วย ฝ่ายทางเมืองพะโค รู้ว่าพระยาน้อยยกทัพมาก็คิดกลัวเกรงเดชานุภาพ ขุนนางน้อยใหญ่ปรึกษากันว่า บัดนี้ในหลวงของเราก็ทรงพระประชวรเพียบหนัก เห็นพระอาการจะไม่ฟื้น คงจะสวรรคตในเร็ววันเป็นแท้ เราทั้งปวงเห็นว่าราชสมบัตินี้จะได้แก่มังสุรมณีจักร ราชบุตรเป็นมั่นคง อันหนึ่ง ราชสมบัตินี้ พระเจ้าอยู่หัวปลงพระทัยไว้แก่พ่อขวัญเมือง พระราชปิโยรส แต่พ่อขวัญเมืองก็ดับสูญสิ้นพระชนไปแล้ว ราชบัลลังก์นี้ก็ควรเป็นของมังสุรมณีจักร อันสมิงมราหูนั้นเป็นเพียงราชบุตรเขย เปรียบเหมือนหนึ่งแขกเมืองมาอาศัย จะพลอยได้ทรัพย์มรดกของเจ้าเมืองนั้น ไม่มีในธรรมเนียม ถ้ามังสุระมณีจักรได้ราชสมบัติ ราษฎรทั้งปวงก็นิยมยินดีมาก เราทั้งปวง ควรเข้านบนอบฝากตัวเสียแต่แรก ให้มังสุระมณีจักรเห็นว่า เรามิใช่พวกของสมิงมราหู ถ้ามังสุระมณีจักร ได้ราชสมบัติแล้วก็จะชุบเลี้ยงให้เรามียศถาศักดิ์คงอยู่ตามตำแหน่ง ปรึกษาเห็นชอบกันแล้ว ต่างคนต่างตกแต่งเครื่องบรรณาการและหนังสือ ให้คนสนิทลอบออกจากเมืองไปหาพระยาน้อย ในหนังสือนั้นว่า ข้าพเจ้าขุนนางผู้มีชื่อทั้งปวง ขอกราบถวายบังคมมายังฝ่าพระบาทพระราชบุตรให้ทรงทราบ ด้วยข้าพเจ้าผู้มีชื่อทั้งหมดนี้ ตั้งจิตสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ จะขอพึ่งบุญบารมีสืบไป จะได้สมรู้ร่วมคิดกับสมิงมราหูนั้นหามิได้ ขอพระองค์อย่าทรงแคลงพระทัยเลย ข้าพเจ้าขุนนางผู้มีชื่อนี้ ได้จัดสิ่งของเครื่องบรรณาการมีประมาณมากน้อย แจ้งอยู่ในหนังสือแล้ว ขอทูลเกล้าถวาย จะได้เป็นกำลังแก่พระองค์อันจะทำการสืบไป พระยาน้อยแจ้งความในหนังสือแล้ว ก็ทรงโสมนัสตรัสให้เอาข้าวของเครื่องบรรณาการนั้นไปพระราชทานแจกจ่ายแก่ไพร่พลตามฐานะมากน้อยโดยสมควร แต่ขุนนางแห่งพะโคผู้หนึ่งชื่ออำมาตย์ทิน เป็นผู้มีสติปัญญาประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาเสนานุวัตรเป็นอันดีมิได้สมรู้ร่วมคิดเข้าข้างใคร กับสมิงมราหูก็มิได้เข้านอบน้อม เห็นว่าการเอาเครื่องบรรณาการไปถวายพระยาน้อย ขอนบนอบในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวยังมิได้สวรรคต เป็นการมิชอบ จึงมิได้กระทำดุจขุนนางทั้งปวง จึงตั้งจิตเป็นกลางมัธยัสถ์อยู่ คิดว่าการข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็จะคิดแก้ไขด้วยปัญญา ขอเอาความสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ฝ่ายมหาเทวีทราบข่าวศึกพระยาน้อยก็ตกพระทัย แต่เรื่องที่พวกขุนนางทั้งหลายเอาใจออกห่างลอบแต่งเครื่องบรรณาการและมีหนังสือไปถวายพระยาน้อยนั้น มหาเทวีมิได้ทราบจึงให้สมิงมราหู มาปรึกษาว่า บัดนี้พระยาน้อยมีใจกำเริบยกกองทัพมาตั้งณวัดสิงหคุตแล้ว เราจะจัดกองทัพออกไปต้านทานอย่าให้มาประชิดติดกำแพงเมืองดีหรือจะตั้งมั่นรักษาเมืองไว้ดี สมิงมราหูนั้นเข็ดขยาดพระยาน้อยมาแต่ศึกคราวก่อน จึงทูลทัดทานว่าซึ่งจะจัดกองทัพออกไปรบในบัดนี้นั้นยังมิได้ ด้วยพระเจ้าอยู่หัวทรงประชวรหนักเพียบอยู่ ขุนนางทั้งปวงก็กระด้างกระเดื่อง เห็นผู้คนจะระส่ำระสาย ถ้าพลาดพลั้งเกิดศึกในเมืองขึ้นก็จะแก้ไขยาก จะเกิดศึกสองหน้าได้ความขัดสน เราป้องกันเมืองไว้ดีกว่า จะกลัวอะไรกับกองทัพพระยาน้อยเพียงเท่านี้ ด้วยเสบียงอาหารในเมืองเราก็บริบูรณ์ถ้าแคล้วทหารก็พรั่งพร้อมซึ่งพระยาน้อยไปอยู่เมืองตะเกิงซึ่งเป็นเมืองเล็ก จะซ่องสุมเสบียงอาหารไว้ได้สักเท่าใด แลไพร่พลก็มีน้อย ที่ยกกองทัพขึ้นมาครั้งนี้เพราะมีจิตกำเริบว่าได้ชัยชนะแก่ข้าพเจ้าเพียงครั้งเดียว เราตั้งมั่นอยู่ในเมืองอย่าเพิ่งออกรบ แต่งทหารให้คอยสอดแนม เมื่อเห็นว่ากองทัพพระยาน้อยขัดสนเสบียงอาหารลง ทหารทั้งปวงอิดโรยถอยกำลัง เราค่อยยกกองทัพใหญ่ออกโจมตี เห็นจะได้ชัยชนะในพริบตา อุปมาดังคนแรงน้อยหรือจะมาสู้กับคนแรงมาก ไก่แจ้หรือจะสู้ไก่อู หนูหรือจะสู้กับแมว ครั้งนี้เห็นจะจับพระยาน้อยได้เป็นมั่นคง มหาเทวีจึงค่อยคลายวิตกลง แต่ยังไม่วางพระทัย จึงสั่งให้สมิงมราหูจัดการป้องกันเมือง สมิงมราหูออกมาสั่งขุนนางนายทัพนายกองให้เร่งทหารเตรียมอาวุธให้พร้อมขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินประตูหอรบทั้งแต่งทหารออกเที่ยวลาดตระเวนสอดแนม